โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยครับผมก็วันนี้นะฮะยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ sukieman ฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับตัวเกมได้อัปเดตตัว Pass ใหม่นะครับก็คือตัว Summer Pass นั่นเองนะครับวันนี้นะฮะเราจะไปดู detail นะครับว่าตัว Pass เนี่ยเขามีอะไรให้บ้างเนาะแล้วมันจะคุ้มไหมนะฮะที่จะซื้อนะครับแล้วซื้อแบบไหนดีนะฮะแล้วต้องดองตัวอะไรไว้บ้างนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถทำอาวุธเวลแปดสิบได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับกิจกรรมเต้นนะครับเต้นยังไงให้ได้หนึ่งแสนนะครับอาจจะมีเรื่องของ trick บ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาแทรกกันเนาะวิธีการกด เอส ดี กดยังไงนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวไปดูตัวแรกก่อนเลยครับผม เอาละครับก็วิธีการเต้นนะฮะอันนี้ผมผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยหนึ่งแสนเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าให้น้องผมแบกนะครับผมได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนั้นนะฮะวิธีการก็คือว่าเราจะต้องการ เอส ดี ให้เยอะที่สุดแล้วก็ combo เนี่ยหลุดน้อยที่สุดนะครับหลุดช่วงแรกๆได้นะ miss ช่วงแรกได้นะครับแล้วก็ช่วงกลางเนี่ยไม่ควร miss นะครับถ้า miss ก็คือต้องหาคนแบกนะครับอ่ามาลองดูนะฮะ อ่านี่ เอส ดี นะครับ เอส ดี ก็คือการ อ่าสังเกตนะครับวงๆนะเส้นปะนะครับ เรากดใกล้เส้นปะให้มากที่สุดนะฮะพอมันเข้าปุ๊บก็กดเลยนะครับมันจะได้ เอส ดี นะ อ่านี่ไปนะฮะ อ่าผมมิดเลยตั้งแต่แรก นะครับอันนี้ยังได้อยู่ได้ได้อยู่ครับยังได้อยู่ โอ้โหลืม จะถึงไหมเนี่ยมิด โอ้พลาดนะฮะเมื่อกี้ยากมากนะครับจริงๆ นะครับ อันนี้ก็คือถ้าถึงแสนก็คือยกเครดิตให้น้องเลย นะครับ ใกล้ๆค่อยกดนะครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนะผมบอกก่อนว่าผมเล่นในคอมนะครับไม่ได้เล่นในมือถือนะ ถึงไหมนิดนึง โอ้ไม่ถึงนะผมพลาดเองนะครับ ผมพลาดไปสี่นะ เอส ดี ไปร้อยสี่ห้านะครับแต่ก็ประมาณนี้นะรวมๆก็ประมาณนี้ฮะกดให้ใกล้ๆวงเส้นปะนะครับแล้วก็กดหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ เอส ดี ก็ยังถือว่าโอเคนะแต่ถ้ามันไม่มีแหละมันได้แน่ๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมเต้นเนาะกิจกรรมต่อไปครับก็คือ Wishing Tree ครับที่เราเคยพูดในเรื่องของอ่า patch note ไปเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ตัวกิจกรรมเนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็กิจกรรมนะฮะวันที่เก้านะครับพฤษภาถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาเลยนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยเนาะก็ตัวกิจกรรมนะครับอารมณ์เหมือนกาชานั่นแหละนะครับมันคือกาชาเลยนะครับตัวที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวนี้ฮะตัวในการเปิดนะฮะตัว Card Sleeve ตัวนี้นะครับตัวนี้อ่ะกิจกรรมนี้นะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับคือว่าอ่าถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตัว Wishing Box เนี่ยค่า luck ค่าโชคดีอ่ะมันจะ stack ไปเรื่อยๆนะฮะจนหนึ่งร้อยนะครับแล้วหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้ตัว Wishing Box แน่ๆนะครับเป็นการการันตีนะฮะแล้วในตัว Wishing Box เนี่ยก็จะมีการ์ดสีม่วงนะฮะการ์ดเหมืองการ์ดไฮด้าการ์ดมิโนรัสต่างๆไว้นะครับแต่ว่าในกล่องนะฮะก็จะมีการ์ดสีฟ้าไว้ด้วยนะฮะเป็นการ์ดตีเผ่าตีธาตุนะฮะแบบนี้นะครับแล้วตัวการ์ด sleeve เนี่ยนะฮะไอตัวเนี้ยนะกีบดอกไม้เนี่ยอ่ามันสามารถได้จาก Daily Quest นะฮะอย่างนี้นะครับอันนี้คือผมทำเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้กดรับนะเวลาผมกดรับไปนะฮะมันจะขึ้นมาอย่างนี้ฮะมันจะได้ตัวมาหนึ่งใบนะครับแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะกดอีกทีนึงนะครับ ปึ๊บเห็นไหมได้มาอีกหนึ่งใบนะครับเท่ากับว่าหนึ่งวันนะฮะเราจะได้ประมาณห้าใบนะครับอ่าแล้วรวมกับตัวที่มันให้มาน่าจะ refresh ทุกวันอีกหนึ่งใบนะฮะประมาณ หกถึงเจ็ด ใบนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมลองกดให้ดูก่อนนะฮะทุกคนนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงความคุ้มค่านะอันนี้ผมกดให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ได้ขนนกนะครับขนนกกดอีกทีนึง Eden Pulse นะฮะได้หนึ่งล้านกดที่นึงเป็นโอริอิลูนะฮะถามว่ามันคุ้มค่ากับการเสียเงินที่จะต้องเปิดซื้อไหมนะคือผมคิดว่านะครับในการใช้เพชรซื้อ diamond ซื้อหรือว่าแมวซื้ออ่ะมันค่อนข้างที่จะแพงไปนิดนึงแล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะบอกว่าไอ้ Wishing Box เนี่ยมันได้การ์ดม่วงเลยนะพี่นะผมก็บอกว่ามันไม่ได้การันตีนะว่าจะได้การ์ดม่วงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับมันมีการ์ดฟ้าเข้ามาด้วยนะถ้ามันเป็นการ์ดสีม่วงเพียวๆเนี่ยมันอาจจะคุ้มนะอาจจะได้ของระหว่างทางนะครับผมก็มองว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะของระหว่างทางนะครับกับ diamond ที่เสียไปกับแมวที่เสียไปต่อชิ้นหนึ่งอ่ะห้าสิบแมวก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ บาทแล้วนะมันอาจจะไม่คุ้มนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับใครที่มองว่ามันคุ้มอ่าฉันมีเงินฉันอยากจะเติมก็ก็จัดเลยนะครับไม่ได้อ่าบอกว่าห้ามเติมนะอืมก็จัดได้เลยนะครับอันนี้ก็คือตัวกิจกรรมนะครับของ Wishing Tree นั่นเองนะครับส่วนตัวคิดว่าคุ้มก็ต่อเมื่อเราได้เป็นรายวันนะฮะที่จะมาเปิดนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเติมส่วนตัวคิดว่าไม่คุ้มนะครับอาจจะแพงไปหน่อยแล้วเกลือด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือตัวกิจกรรม Wishing Tree นะครับผม มาถึงตัว pass ฮะตัว pass นะครับ อันนี้ผมซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมซื้อแค่ตัว Special นะ ไม่ได้ซื้อตัวพรีเมียมนะครับ ตัว Special Pass นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาท แต่ว่าตัวพรีเมียมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ พัน บาทนะครับ แต่ว่าตัวพรีเมียมเนี่ยจะได้ตัวนี้มานะครับ ซื้อปุ๊บได้เลยนะครับ ตัวหลังนะครับเป็นตัว Back นะ บวก P D E F สิบหก นะครับ All Attribute หนึ่ง นะ แล้วก็ Max เอช พี สาม นะครับ แล้วก็เจาะเกราะอ่า P D E F M D E F นะครับ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Water Skill นะฮะห้าตัวส่วนหลังเนี่ยผมมองว่ามันดีสำหรับพวกนะฮะ mage อะไรเงี้ยได้พอได้นะครับอ่าแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้เนาะพวก skill พวกนี้นะครับอ่าแล้วก็ไอตัว pass นะครับตัว premium pass นะฮะเราจะได้เวลมาถึง ยี่สิบห้า เวลเลยนะฮะซื้อปุ๊บได้เลยนะครับแต่ว่าสายเติมน้อยอย่างเรานะครับ เราก็อ่าเน้นนะฮะทำ quest นะครับ Daily Quest ฮะสำคัญเนาะก็ทำให้ให้ครบนะฮะแล้วก็ออนไลน์ก็จะมี สิบ EXP ตรงนี้ให้เราด้วยนะครับนะครับทำทุกวันนะครับ วิธีการถึงเวลร้อยให้ไวนะแล้วก็ตัว Season Quest นะครับ Season Quest เนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับ แล้วตัว Quest เนี่ยมันก็จะรีให้เรานะครับ ก็สามารถทำได้เรื่อยนะครับ จนกว่าตัวนี้จะครบละห้าทับห้านะ อันนี้ผมยังเป็นหนึ่งทับห้าอยู่นะฮะ อันนี้สองทับหกแล้วเห็นไหมฮะ อันนี้ผมทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะได้ EXP ถึง หกพัน นะฮะต่อ quest นะครับ ก็แนะนำให้ทำตัวนี้ให้ไวด้วยนะครับ ถ้าจะอยากจะเร่ง quest เนาะ แล้วก็ตัว weekly quest ฮะ ก็มี quest ให้เราทำประจำสัปดาห์นะ ก็อย่าลืมทำนะครับ สัปดาห์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย ก็จะเปิดตามวันและเวลาเนาะแบบนี้นะฮะ มันเป็นวิธีการที่สายเติมน้อยอย่างเรานะฮะ จะสามารถถึงเวลร้อยได้นะครับผม อ่ะตัว pass นะครับก็อยู่ในช่วงวันที่ แปด พฤษภานะครับ ถึงวันที่ เก้า เดือนมิถุนายนนะครับ เดือนหน้าเลยนะครับ หนึ่ง เดือนเต็มนะครับ pass โดยปกติ pass ทั่วไปนะจะอยู่แค่ หนึ่ง เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็น pass นะ มันก็จะได้ของทั่วไปนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ pass ปกตินะมีโอกาสได้หมวกด้วยนะ Watermelon Hat นะครับ ก็ P D F สิบ เอ็น จี หนึ่ง Luck ห้า นะครับ แล้วก็ Max เอช พี สามเปอร์เซ็นต์ Move Speed สองเปอร์เซ็นต์นะฮะ ได้ตั๋วสุ่มกาชานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว Special Pass ที่ผมซื้อมานะฮะ ก็อันแรกที่ได้ก็คือตัวนี้ฮะ ตัวไอติมนะครับอ่า P D F สิบนะฮะ Strength สาม Int สาม Dex สามนะครับ แล้วก็ตัว Heal Receive Effect บวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ อันที่ผมอยากได้คือตัว Freeze Resistance ตัวนี้บวก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กันแข็งนะฮะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้กินไอติมนะ ตัวต่อไปครับเป็นตัว Wound Patch นะครับ ก็คือตัวแปะแก้มนะครับ ตัวแปะแก้มแบบนี้นะครับเท่อยู่เนาะอ่าตัว stat นะครับ P D F สิบหก นะครับ แล้วก็ Int กับ Strength บวกสองนะครับ แล้วก็ได้รับ damage จากเผ่าสัตว์นะครับ ลดลง สามเปอร์เซ็นต์โอเค แล้วก็จะได้อ่ากาชานะครับ สิบสาม ใบนะครับ กาชาสัตว์แดงเนาะ แล้วก็การ์ด rare นะครับ พวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฮไลท์ที่เราอยากได้คือตัวอ่าตัวนี้นะฮะ เป็น costume นะครับ Colorful Watermelon นะนะครับ ตัว costume นะฮะ P D F กับ M D F เนี่ยบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัว All Attribute เนี่ยบวก สอง แล้วก็ได้รับ damage จากพวก Demi Human นะครับ ลดลง สามเปอร์เซ็นต์อ่า แล้วก็เมื่อไล่ skill เนี่ยมีโอกาสที่จะเด้งเลือดนะครับ แล้วก็เด้ง เอช พี ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้มันเด้งแรงขนาดไหนนะ ก็ต้องลองไป test ดูนะ ก็ต้องรอเวลร้อยเนาะ แล้วก็ไป test นะครับ นี่ตัวชุดหน้าตาเป็นแบบนี้นะ มันเท่อยู่นะ ผมว่ามันเท่อยู่นะ อ่า เป็นชุดว่ายน้ำนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือ Pass นะครับ Pass ที่อัปเดตเข้ามานะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีเหรียญตัวใหม่นะครับที่มาพร้อมกับตัว Pass นะครับก็คือตัวนี้ฮะ Happy Summer Memorial Coin นะฮะของก็อารมณ์คล้ายๆ Pass เดิมเนาะแลกอะไรคุ้มนะสำหรับแค่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวมองว่าเป็น Hero Token แล้วกัน อันเนี้ยอันเนี้ยคุ้มนะครับเอาไปอัพยศได้นะครับอ่ะแล้วก็ตัวบูปินนะครับแต่ว่าบูปินเนี่ยเวลแปดสิบจะคุ้มกว่านะครับแนะนำนะครับอันนี้เป็นผมคิดไว้นะครับถ้าเลเวลโลกเราอัพเมื่อวันที่สิบแปดแล้วเนี่ยนะครับแล้วตัวเราถึงเวลแปดสิบนะครับเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเนี่ยให้เราค่อยมาแลกตัวนี้นะฮะอาจจะดองไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งแลกของเล่นนะแล้วพอเราเนี่ยเวลเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเนี่ยผมคิดว่าใบบูปินตัวนี้อ่ะ จะมาให้ซื้อนะแต่เป็นเวลแปดสิบนะครับเป็นเวลแปดสิบนะฮะอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นที่การดองตัวเหรียญแล้วกันเนาะอ่าอ่ะถึงมันไม่มานะครับเวลแปดสิบแต่มันก็ไม่เสียหายนะครับถ้าดองไว้แล้วมันมาเนี่ยตัวบูปินแปดสิบมาให้แลกเนี่ยตัวเราเนี่ยจะสามารถ craft อาวุธแปดสิบได้ชุดแปดสิบได้เร็วกว่าคนอื่นนะฮะอันนี้ก็เป็น trick แล้วกันเนาะที่เหลือนะครับก็สามารถแลกได้ตามใจชอบเลยนะฮะว่าเราขาดอะไรเราอยากได้อะไรนะก็แลกได้เลยนะครับไม่ได้ fix เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าคลิปนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือกิจกรรมเต้นนะฮะเต้นยังไงให้ได้หนึ่งแสนนะครับก็คือว่าให้รอวงนะครับใกล้ๆเส้นปะแล้วเรากดนะฮะมันจะได้ เอส ดี นะครับแล้วทำ เอส ดี ให้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วมิดช่วงต้นเกมได้กลางเกมเนี่ยจะยากแล้วนะครับและก็ต่อ combo ให้มันต่อเนื่องแค่นั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องกด เอส ดี ทุกตัวนะครับอ่าอย่าให้ combo ขาดเป็นพอนะครับแค่นั้นเองนะครับตัว Pass นะครับก็มี costume ใหม่มีของใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยดองตัวเหรียญไว้ก่อนนะครับรอประมาณวันที่สิบแปดนะครับแล้วถ้าตัวละครเราเวลแปดสิบได้เนี่ยบูปินแปดสิบอาจจะมาให้แลกเลยนะครับแล้วตัวเราเนี่ยจะสามารถทำอาวุธเวลแปดสิบได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอลงเฮลฮามเนาะคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กด Share ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับตอนนี้สามร้อย subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณจริงๆนะฮะ ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ